เน่ ฉันได้ข่าวว่ามือถือของเธอเนี่ยมีความลับของคนทั้งโรงเรียนเลยเหรอ หึใครเป็นคนบอกเธอเหรอ ไม่มีใครเก่งขนาดนั้นหรอกโกโก้โกหกฉันไม่ได้จะมาหลอกถามเธอฟรีๆหรอกนะ ฉันยินดีจ่ายให้เธอล้านหนึ่งแลกกับความลับของอันอันน่ะได้ไหมเธออยากรู้อะไรเกี่ยวกับอันอันน่ะฉันอยากรู้ว่าอันอันน่ะเป็นลูกเต้าเหล่าใครมีพ่อแม่กี่คนมีพี่น้องกี่คนแล้วทำไมถึงมาเรียนโรงเรียนที่นี่อ่ะเก็บเศษเงินของเธอเอาไว้เถอะโกโก้การที่เธออยากรู้เรื่องคนอื่นมากๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับเธอหรอกนะเน่ ถ้าเธอไม่ยอมบอกฉันนะฉันเก็บเธอแน่นะ ฉันไม่ได้ขู่นะฉันเอาจริงนะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้กับเธอหรอกนะเพื่อนรักแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนเลือกเองและอย่ามาหาว่าฉันใจร้ายแล้วกันละ ป่านนี้แกคงตายไปแล้วสินะ ไหนขอดูสิมือถือที่แกบอกว่ามีความลับของคนทั้งโรงเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงมาเน่ ไป ปลดล็อก เอาหน้าแกมาสแกนสิ ตามหาอะไรอยู่เหรอจ๊ะเพื่อนรักในนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความลับอะไรของใครหรอกนะแต่มันก็พอจะมีรูปสุดท้ายในชีวิตของแกอยู่ด้วยถ้าอยากดูรูปสุดท้ายของแกแล้วก็ ลองปัดดูรูปถัดไปสิ <laughs> เป็นไงล่ะรูปสุดท้ายในชีวิตแกชอบไหม ปล่อยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อย ปล่อย ปล่อยกูบอกให้ปล่อยไงจะปล่อยกูได้อย่างไรปล่อยกูดิวะ